เล่นเกมกันเปล่า มาดิ แต่ไม่ใช่เกมในโทรศัพท์นะ โอ้ จะเป็นเกมในโทรศัพท์หรือเป็นเกมในไหนอ่ะ กูก็ชนะมึงอยู่ดี และเกมที่มึงให้เล่นในเกมอะไรวะ เกมอะไรใหญ่กว่า Challange ชื่อเฮียเนี่ย เอาก็พูดสิ่งที่ใหญ่กว่าอีกคนหนึ่งเนี่ย เช่น กูพูดมาว่าโต๊ะ มึงก็ต้องหาสิ่งที่ใหญ่กว่าโต๊ะก็แค่นั้นเอง แล้วก็มีเวลาคนละห้าวิ ถ้าห้าวิยังคิดไม่ออก ถือว่าแพ้ ได้ กูให้มึงเริ่มเลย อ่ะ โอเคจัดไป DNA นิวเคลียส เซลล์ อ่าหำมึงอ่ะ เฮ้ย นี่มึงขึ้นจากเซลล์มาหำกูเลยเหรอ มึงกำลังกล่าวหาว่ากูหำเล็กใช่ไหมอ่าได้ งั้นกูต่อด้วยนิ้วก้อย นี่ หำมึงเล็กกว่านิ้วก้อยมึงอีกเหรอ ก็เออไง ก็ความจริงไง ก็ยอมรับความจริง โอ้ยอมรับตัวเองด้วย อ่ะ กูต่อด้วยนิ้วกลางอ่ะ มนุษย์ ตู้เสื้อผ้า เล่นของใหญ่ใช่ไหม บ้าน หมู่บ้าน ตำบล ตำบลมากูอำเภออ่ะ จังหวัด ภูมิภาค ประเทศ ทวีป งั้นจบด้วยโลก ปิดจ็อบชนะ ดาวเนปจูน อะไรครับเนี่ย เอ้า ไม่ได้มีกติกาอะไรเลย ไม่ได้บอกเลยว่าให้พูดแค่สิ่งในโลกนี้ จะพูดสิ่งอะไรก็ได้ที่ใหญ่กว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่า ดาวยูเรนัส ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี ดวงอาทิตย์ ปิดจ็อบชนะ <laughs> ระบบสุริยะ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก จักรวาล <laughs> ชนะไม่มีสิ่งใดจะมาใหญ่กว่าจักรวาลของเราได้ เคสโทรศัพท์ อะไรของมึงเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไร เอ่อ จักรวาล อ่ะ จักรวาล และนี่คืออะไร เคสโทรศัพท์ เนี่ย เคสโทรศัพท์ใหญ่กว่าจักรวาลแล้ว อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ปิดจ็อบชนะ <laughs> จะเป็นเกมในโทรศัพท์หรือเป็นเกมในไหนอ่ะ กูก็ชนะมึงอยู่ดี กูก็ชนะมึงอยู่ดี กูก็ชนะก็ชนะมึงอยู่ดี จะมีสิ่งใดใหญ่กว่าจักรวาลของเรา